สวัสดีครับเพื่อนๆชาว MORRAGET ทุกคนนะครับ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ MORRAGET Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เป็นการครบรอบ หนึ่ง ปีรายการมโนโซโล่พอดีเลยนะครับ หนึ่ง ปีแล้วเอ้เอาละครับ เมื่อครบรอบหนึ่ง หลังจากที่ผมกลับมาจากเกาหลีนะครับ ผมก็นำสิ่งหนึ่งนะครับมาฝากเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆตัวผม นั่นก็คือเจ้าน้ำซองอย่างนี้นี่เอง และน้ำซองที่ซื้อมาฝากทุกคนนะครับเผอิญว่ามันหลบตัวอยู่ที่บ้าน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ และที่สำคัญตอนนี้มันหมดอายุด้วยแล้วนะครับ <laughs> หนึ่ง ปีพอดีจะทิ้งก็เสียดายนะครับ ดังนั้นเราจะมารีวิวเจ้าน้ำซองจากเกาหลีกันดีกว่า ครับร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่ของเกาหลีนี่เวลาเขาขายเครื่องดื่มกันเนี่ยนะครับเขาไม่เหมือนบ้านเราเขาไม่มีตู้กดเครื่องดื่มแล้วก็ตู้น้ำแข็งแยกกันนะครับเวลาขายเขานิยมขายเป็นแบบนี้เลยนะครับคือเป็นเครื่องดื่มบรรจุซองนะครับมีทั้งน้ำผลไม้แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นนมที่ผสมเสร็จแล้วด้วยนะครับชากาแฟมีหมดเลยซึ่งเครื่องดื่มบรรจุซองเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับแต่ที่ผมเห็นบ่อยแล้วก็น่ารักที่สุดในทริปมโนโซโล่ก็คือเครื่องดื่มยี่ห้อนี้ครับนี่ Delaffe และตอนที่ผมไปเนี่ยนะครับมันเป็นคอลเลคชันพิเศษด้วยเพราะว่าของ Delaffe เนี่ยเปลี่ยนแพ็กเกจเป็น Toni and Brown แล้วก็ LINE วิธีขายและวิธีซื้อนะครับเครื่องดื่มซองเนี่ยเขาจะวางขายที่ shelf ทั่วไปนะครับราคาซองละประมาณ หนึ่งพัน วอนนะครับและข้างๆ shelf เนี่ยนะครับก็จะมีตู้ใส่น้ำแข็งครับอันนี้เป็นแก้วปลอมนะฮะแก้วใส่น้ำแข็งของ Delaffe เนี่ยก็จะเป็นลาย character ของ LINE ให้มันล้อกับซองนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้เต็มแก้วเลยซีลพลาสติกอย่างดีครับเราก็ซื้อแยกเป็นแก้วได้นะครับอย่าลืมนะฮะข้างๆแก้วเนี่ยเขามีแจ็คเก็ตสำหรับเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะครับนี่ พอใส่ปุ๊บนะครับสวมเข้ากับ น้ำแข็ง ไอ้เป็นแก้วอย่างนี้พอดีเลยน่ารักมาก นี่ แล้วก็วิธีทานของเขานะครับง่ายมากๆเลยก็คือว่าจะซื้อแยกก็ได้หรือซื้อรวมก็ได้นะครับแต่ผมซื้อแยกมาเฉพาะเจ้าซองนี้นะครับแล้วก็ <laughs> แอบขอแจ็คเก็ตเขามาเยอะมากเลยครับวิธีดื่มมันก็ง่ายมากๆนะครับแทบไม่ต้องสอนแต่ว่าเขาก็มีวิธีเขียนบอกไว้ข้างหลังซองนะครับหนึ่งก็คือซื้อน้ำมานะครับสองฉีกซองสามเทน้ำลงไปในแก้วสี่ดื่มจบแล้ว และอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นการรีวิวดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะชิมมันเลยนะครับขั้นตอนแรกใส่น้ำแข็งก่อน ยากเหลือเกินนะจริงๆใช้มือน่าจะง่ายกว่านะ แล้วนี่ก็แบบหน้าร้อนเมษาห้าเก้าเนี่ยคือร้อนมากอะฮะนี่หลังแฉะเลยนะรู้ป่ะไม่ใช่ห้องแอร์ เต็มๆหน่อยแล้วกันเนาะ เรียบร้อย ซองที่หนึ่งครับไอซ์ช็อกโก้ เขย่าก่อน ถ้ามันจะเสียขึ้นมาแล้วก็ เอาแล้วนะ หืม กลิ่นยังโอเคนะครับกลิ่นยังเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะครับโอเคเลย แวบ นี่ กลิ่นและสียังโอเคนะครับ มาถึงแก้วที่สองครับ อันนี้เป็นมาลูลาเต้ครับ เฮ้ย ลืมเขย่า โอเค กลิ่นยังโอเคครับ ว้าว เฮ้ย สีโอเคนะ สีโอเคเลย มาถึงแก้วสุดท้ายครับ Hazelnut นะครับ เกียรติเทละ ใช้วิธีโกงเอาละเขย่าก่อน ได้ละ อืม กลิ่นเหมือนเดิมครับ กลิ่นเหมือนเดิม อุ๊ยหก อันนี้เป็นน้ำใสๆครับ หมดแล้ว และนี่ก็คือน้ำซองสามรสของ Delaffe นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียสละ <laughs> ชิมให้ดูกันแล้วกันว่าน้ำซอง Delaffe ทั้งสามซองเนี่ย แม้จะหมดอายุแล้วเนี่ย ยังดื่มได้เปล่า ซองแรกเป็นไอซ์ช็อกโก้ครับ ก็ดูจากรูปเนี่ยนะครับ ก็เป็นช็อกโก้ที่ใส่นมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ข้นมาก โอ้ อืม อร่อย อืม ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอะไรบ้าง อันนี้ดื่มแล้ว ผมใส่แจ็คเก็ตทำสัญลักษณ์ไว้ ดื่มแล้ว นี่ แก้วที่สองนะครับ อย่างที่บอกอันนี้ชอบเป็นพิเศษเลย มาลูลาเต้นะครับ ก็เป็นกาแฟอ่อนๆ และใส่นมเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เจือจาง หวานหอมกำลังดี เดี๋ยวดูซิว่าหนึ่งปีผ่านไปจะทำอะไรรสชาติได้หรือเปล่า จะตายไหมเนี่ย อืม ซองนี้ ซองนี้รสชาติเปลี่ยนไปครับ ที่เจือนๆยังไงไม่รู้ฮะ ไม่ผ่าน ใส่แจ็คเก็ตไว้ และซองสุดท้ายนะครับ Hazelnut นี่ Hazelnut เนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ผมไม่ค่อยชอบที่สุดนะครับ ในบรรดา Delaffe ทั้งหมดทุกซองเนี่ย เพราะว่ามันเป็นน้ำใสๆครับ แล้วก็มีเหมือนกลิ่นถั่วมันๆอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฮะ จะเป็นโอเลี้ยงก็ไม่โอเลี้ยง จะเป็นกาแฟก็ไม่กาแฟนะครับ แต่น้องๆที่ผมซื้อมาฝากเนี่ยเขาบอกว่าชอบมากๆเลย เดี๋ยวดูกัน อันนี้น่ากลัวมากเพราะว่ามันมีฟองด้วยฮะ ไม่รู้ฟองมาจากแบบสารพิษหนึ่งปีหรือเปล่า ไม่ได้การละ ลองชิมหน่อย รสชาติยิ่งกว่าเดิมเลยครับ <laughs> จากที่ไม่ชอบเวลายิ่งไม่ชอบใหญ่หนึ่งปีนี่แบบทั้งเฝื่อนทั้งหวานทั้งขมอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่หอมดีครับ ซองนี้ไม่ค่อยชอบส่วนตัวไม่ให้ผ่านจ้า ครบแล้วครับ รีวิวเครื่องดื่มน้ำซอง Delaffe จากเกาหลีที่เก็บมา หนึ่ง ปีเต็มจากคลิปมโนโซโล่จนหมดอายุไปหมดแล้วสำหรับใครที่จะไปเกาหลีนะครับ อย่าลืมแวะมินิมาร์ทที่เกลื่อนกลาดอยู่ทั่วเกาหลีเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนี่แวะชิมน้ำซองจากมินิมาร์ทเกาหลีด้วยนะครับ ใครที่เคยไปชิมมาแล้ว หรือใครที่ติดใจรสไหนเนี่ยใครได้ชิมรสแปลกๆ หรือตอนนี้เนี่ย Delaffe เขามีคอลเลกชันแพ็กเกจใหม่อะไรบ้าง ก็มาแชร์กันนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมโนโซโล่ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมนี่กด subscribe ช่อง MORRAGET ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เกตมีแฟนเพจนะครับ ติดตามกันได้เลยที่แฟนเพจของ MORRAGET ด้านล่างนี้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ